ใช่เข้ามาแล้ว
มีซอมบี้เกิดหน้า หนึ่งตัว เลี้ยงซอมบี้ก็ได้ขังไว้แล้ว มันวุ่นวายดีเวลามีซอมบี้อะ
เจ เค ดรอป ถือเจ็ดซี่กันเลยแล้วกันจังหวะนี้
เจ เค เหรอ เก็บมาก่อนก็ล่ะถ้าถ้าของไม่หายอย่างที่บอกแต่ว่าเซิร์ฟรีไปแล้วน่าจะหายใช่ไหม
เจอแม็กเหรอ
ก็พี่ตาบอกว่า
อ๋อถ้าเซิร์ฟรีน่าจะหาย
เอา น่ะเอาของวางไว้อะ
อย่างนั้นน่าจะหายอยู่ เฮ้ยเงียบดิ เสียงดังทำไม
ก็น่าจะหายไปแล้วล่ะ
โอ้โหซิงอะไรขนาดนี้ พันแผลกัน พันสิพี่มันโอ้โห ออกคำสั่งไปตั้งนานแล้วพี่จะพันแผล
เงียบมากอะ
เงียบๆอย่างนี้ เงียบอย่างนี้เสี่ยงต่อการโดนซุ่มโจมตี
สงสัยเขาไปเล่นเมืองบนกันจริงๆคนพวกนี้ เดินเมืองบนนี่เจอตลอดเลยอะ
เจอแล้วเจอสองคนมามีสองคนหน้าคุก ก็เออมีสองคนแล้วก็ตรงซากรถสิบล้อคนหนึ่ง
หน้าคุกเหรอ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วมันกำลังวิ่งไปหาพี่ตามใช่ปะ อ๋อมันวิ่งเหยาะๆยังไม่เห็นมั้ง มันเล็งอะไรวะ
โหลดสิแม่งเลย
ตามอย่าตายนะ
ไม่ร่วงวะ ที่พันแผลกันทำไม
ยิงโดนมาหนึ่งนัดละมันไปหลบแถวหน้าคุกอะ
โอเคมีสองตัวหลังคุกตวงหลังคุกตวง
หน้าคุกละ เออไปหลังคุกอะ มันไม่สลบได้ไงวะยิงโดนไปแล้วอะ
เต็มเต็มไม่เห็นนะพี่ยิงอ่ะ
เห็นเห็นไม้ก็ยิงไปละเมื่อกี้หนึ่งนัด
พี่เปลี่ยนเสื้อก่อน
ไม่รู้มันสลบหรือเปล่านะ มันหายไปหน้าคุกแล้วอะ
ไม่ซอมบี้ซอมบี้กวดกันอยู่
อีกคนนึงอะ
พี่เปลี่ยนพี่เปลี่ยนเป็นเสื้อทหารนะ
อือฮึ ซอมบี้ไล่อีกคนอีกคนนึงอะไม่แน่ใจว่าสลบหรือเปล่าพี่ตามต้องวิ่งไปดูแถวหน้าคุกอะ
มีตัวใช้เอเค
มันวิ่งออกไปแล้ว มันวิ่งออกไปแล้วอีไออีตัวคนแรกอะแต่เพื่อนมันไม่รู้ตายยังพี่ตามลองไปเช็คดิ
หน้าคุกเหรอ เพื่อนมันอยู่ตรงไหน
นั่นแหละขวาขวา มันออกไปแล้วเพื่อนมันอะ แถวหน้าโรงนอนอะมีดิดูดิมีอันนี้ปะ มีคนสลบปะ เฮ้ยเสียงอะไร
พี่เจอพี่เจอพี่เจอมาแล้ว มันอยู่หลังกำแพง
อีกตัวนึงอะ นี่ไงเห็นแล้วพี่ตาม หน้าโรงนอนใหม่หน้าโรงนอนหลังโรงนอนใหม่กำลังไปหน้าโรงนอนพี่ตามระวัง อยู่หน้าโรงนอนอยู่ในโรงนอนใหม่นะ กระเป๋าสี ไม่ได้แล้วต้องไปช่วยตรงหน้าโรงนอนเลย
หมายต้องมาช่วยพี่วะ
ตามมีกระเป๋าน้ำเงินอีก ระวังระวังอยู่ตรงโรงนอนใหม่
หลังพี่หักไหม
กำลังไปกำลังไปใจเย็น นอกหรือข้างใน ข้างนอกหรือข้างในคุก
ข้างนอกหลังหลังคุก พี่สลบไหม มันซากสองหาซากสองตัวเลย อยู่ข้างคุกไหม
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เออเหลืออีกตัวอ่ะกระเป๋าไอ้เนี่ยยิ้มก่อนจะตายมันจะตายแล้วมันโดนลูกซองพี่ไปแล้วแหละ
ขึ้นมาเลย
เฮ้ยมีคนเข้ามาพี่
มีฮะ
พี่เปิดประตูเปิดประตู มีคนมาที่เรา
เอาซับไหม
เอาแล้วเอาแล้วไม่ไม่ปล่อยเลยเขาเขาเอาไว้เอาอยู่
มันจะปาระเบิด
วิ่งลัดออกเลย
หายไปไหนแล้ววะ
ลวงหนึ่งลวงหนึ่ง
อยู่บนสุดแล้ว
ตาย
ถอยถอยเข้าไปถอยเข้าไปเดี๋ยวเพื่อนมีซ้อน
อยู่บนสุดแล้ว
กระสุนพี่หมดวะพี่
มีเยอะไหมพี่ตามจะได้ไปซ้อน
ผมไม่มีแล้วเดี๋ยวผม
ปิดประตูปิดประตูก่อน
พี่ตาม
ไม่นี่ให้
มีปืนพก
เขาว่าต้องไปซ้อนแล้วแหละตามปะ
มีปืนพกอยู่สไนมันล่วงสไนมันล่วง
ไม่งั้นเดี๋ยวแย่
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บวินเช็คก่อน
ตามเห็นเขาอยู่ปะนี่ทางด้านหลัง
ยัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อมีกระสุนอยู่มีกระสุนอยู่
ปะวิ่งกลับวิ่งกลับ
เฮ้ย
ถอยเข้ามาถอยเข้ามา
วิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับ
ซอมบี้มา
กำลังจะ
อุ้ย
ดักแม่งเพื่อนแย่ต้องวิ่งกลับ
อะไรเรื่องมันลุกดิจะนั่งลุกเดี๋ยวมันโดนทั้งอื่นยิง
วิ่ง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 อย่าไปวิ่งอย่างนั้นมันเห็น
พี่อย่าไปมอบอย่างนั้นอย่าไปมอบเดี๋ยวโดนที่อื่นยิง
อ๋อ
cover พี่หน่อยเอียงตัวเอียงตัวหน่อย
พี่ตามีคนวิ่งตรงทางโล่งๆซอมบี้หรือคนวะ
อืม
ส่องช่วยเขาหน่อยตัง
ครับ
อ๋อซอมบี้ ปะซอมบี้ซอมบี้ วิ่งอย่างนี้ก็ยังอันตรายอยู่ดีตังลงลงล่างๆเลย
โอเค ได้ของมันมาแล้วแต่ดูว่าในกล่องมีอะไรวะ
ทำไมมันรู้ว่า
อุ้ย
ใครเล่นระเบิดวะ
คุกวะ
ระเบิดเหรอ
เออมันเล่นระเบิดเว้ยใครเปิดประตูวะ
ไม่มี
<laughs> หลอน
ตามพี่ตาม ถอยก่อนพี่ตามถอยก่อนไม้กำลังไปซ้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร เช็ด
ระเบิดอยู่ข้างเราเลยนะเนี่ยมา
มันอยู่ในค่ายมันอยู่ในค่าย
มีกระสุนมีเชฟด้วย โอ้มันมีระเบิดแต่เว้ยนี่ไงไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่ตรงนี้เห็นนะ
เขาเนี่ยเขาก็อยากเคลียร์ในค่ายนั่นแหละแต่ว่าไปช่วยพี่ตามก่อนดีกว่าเดี๋ยวแกแย่
โอ้โหกล่องกระสุน เอ็ม โฟร์ เต็มกล่องเลย
จะอะไรผมไอ้นี่แหละ ถ้าคุณคิดว่าคุณเทพจริงคุณดีจริงก็หาวิธีทำทำนู่นทำนี่ไปอะไรของคุณ
ลองได้ ผมถ่ายไม่เป็นผมถ่ายไม่ได้
ลงหนึ่งพี่
สวย
อืมเยี่ยม
แม่งเอาเอาเลสไนเจ็ดนัดยิง เอ เค เอ็ม ทรมาน
เยี่ยม
ยิงมัน
เดี๋ยวนี้เหลือหนึ่งเก้าหนึ่งละ
ต้องต้องเล็งหัวอย่างเดียวใช่ไหมคุณตามเออ
ออฟยังอยู่นะตรงนั้นน่ะ ตายไปแล้ว
ใครผมเหรอผมตายแล้ว
แต่ออฟ เออ
ตายแล้ว
คนแรกเลยล่ะ
ผมตายคนแรกเลยเออ
ถึง
เราต้อง
แนว
บอกไง
มีแผน
หน้าไง
เมื่อกี้เรา
เราต้องมีแผน มันจะได้เข้าใจว่า
ใช่แต่
ผมอยู่ใกล้
เรามาสอง
ถึงบอก
มันที่สุดเลย
ตัว
ไงเมื่อกี้
ต้องรู้จักการปลอมตัว
ถึงบอกไงเมื่อกี้เราไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
บางทีเราเล่นคนเดียวเราต้องอย่างเงี้ยนะพี่ เนี่ยมันต้องแบบเปลี่ยนชุดมีชุดเสียสำรองมาเปลี่ยนมันจะได้รู้ว่าเราเข้าสอง ถึงแม้เอาล่วงไว้หนึ่งมันก็ยังไม่กล้าเคลียร์ของ
เออว่ะเจ๊
เมื่อกี้มันกำลังจะเคลียร์ของเลยพี่กะเข้าไปแม่งแต่ยิงเข้าไปแม่งเต็มเต็มตัวแม่งยังเฉย
ต้องใช้แผนคนตามเนี่ย
แล้วมันไม่รู้ไงมีตัวซอง
เดี๋ยวกูประกอบแม็กก่อน
ใคร <coughs> เก็บลูกไอ้ โมซินได้เอามาเลยฮะผมมีปืนกับ scope แล้ว
เยี่ยม
จะรอดูว่ามันจะมีจะมีไอ้นี่ยัง มาม่ายัง ทันไง
แต่มากฝันนี้มาม่าเนี่ยโดนไปชุดใหญ่
วัน เดซีสแตนโลนเวลาหนึ่งนาฬิกาเข้าได้เฉพาะ วี ไอ พี หนึ่งนาฬิกาวันนี้หนึ่งนาฬิกาถึงวันหนึ่งนาฬิกา วันพรุ่งนี้เป็น พี วี อี แล้วก็ยังเข้าไม่ได้อะ